เผยข้อมูล OPPO Find X8 Ultra บน Geekbench ยืนยันใช้ชิป Snapdragon แปด Elite ให้แบตเตอรี่มากถึง หกพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ ใกล้จะเปิดตัวแล้วนะครับสำหรับ OPPO Find X แปด Ultra ในวันที่ สิบ เมษายนนี้ล่าสุดก็ได้มีผลทดสอบจาก Geekbench เผยออกมาแล้วครับ ที่ยืนยันคะแนนสูงด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite เลยครับ โดยคะแนนทดสอบของ OPPO Find X แปด Ultra เลขรหัส พี เค เจ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ทำคะแนนแบบ Single Core ได้ที่ สามพันยี่สิบสาม คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ เก้าพันสี่ร้อยสิบสี่ คะแนน รายละเอียดของชิปเซ็ตที่ได้เป็น Snapdragon แปด Elite แบบ แปด Core ความเร็วสูงสุด สี่จุดสามสอง กิกะเฮิรตซ์ และมีแรม สิบหก กิกด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลของเรื่องแบตเตอรี่ที่ได้รับการยืนยันจากทางคุณซูไวโบ Product Manager ของ Oppo เองเลยว่า OPPO Find X แปด Ultra จะมีแบตเตอรี่ขนาด หกพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์และชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์ ชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบห้า นาที ส่วนความจุของ OPPO Find X แปด Ultra ตามรายงานก่อนหน้านี้ระบุว่ารุ่นนี้จะมีความจุให้เลือก สาม ความจุคือ แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยสิบหก กิก แรม สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก และแรม สิบหก กิก รอม หนึ่ง เทราไบต์ครับ